สวัสดีค่ะคลิปนี้ค่ะเราจะมาเปิดตัวนะคะเป็น TWITTER ของเรานั่นเองนะคะ นี่เลยชื่อนี้เลยนะคะ Pohnyzaa ชื่อเดียวกับชื่อช่องของเรานั่นเองนะคะทุกคนซึ่งอันนี้นะคะจะเป็น TWITTER เนี่ยที่รวบรวมนะคะข้อมูลเกี่ยวกับของ Limited นะคะหรือว่าของฟรีธรรมดาต่างๆนะคะทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่ามันจะมีพวกคลิป YouTube นะคะแล้วก็มีพวกการแจ้งเตือนนะคะที่เราเนี่ยได้โพสต์นะคะแบบว่าไม่ได้ไปทำคลิปนะแต่ว่าจะมีการโพสต์แจ้งนะคะใน TWITTER อะไรประมาณนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มีทั้งพวกสต็อกของนะคะ วิธีการรับไอเทมนะคะเป็นลิงก์แล้วก็พวกเกมนะคะ แจ้งให้นะคะในนี้ค่ะ บางอันนะคะเราไม่ได้ทำคลิปลง YouTube นะ แต่ว่าจะมีการแจ้งในนี้นั่นเองนะคะทุกคนซึ่งสำหรับคลิปใน YouTube นะคะ หลาย ๆ คลิปเลยมันไม่แจ้งเตือนนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถนะคะมากดติดตามใน TWITTER ของเราได้นะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ตรงข้างๆตรงนี้นะคะ หากว่าเรานะคะลงคลิปอะไรไปแล้วเนี่ยแล้วมันเป็นเรื่องเร่งด่วนนะคะ ก็สามารถนะคะติดตามได้จากทางนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าใน YouTube เนี่ยบางทีมันไม่ได้แจ้งเตือนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์ทุกคนมากกว่านะ ก็กดแจ้งเตือนนะคะ TWITTER เอาไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนะคะก็จะมีการลงนะคะ แจ้งเตือนให้อีกทีนะว่าเราเนี่ยลงคลิปอะไรไปนะคะ เกี่ยวกับของ Limited มาใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ บางชิ้นเนี่ยมันเป็น Dynamic Head นะคะ แล้วก็พวก Bundle ฟรีเนี่ยที่มันมาแจกแบบเดียวนะคะ เราก็จะมีการลงไว้ในนี้ด้วยนะคะ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยแจกเพียงแค่ 2 นาทีนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถทำคลิปได้ทันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาโพสต์ในนี้แทนนะคะ ทุกคนเนี่ยหากว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะก็จะไม่พลาดเลยนะคะ ทุกคน ทุกคนนะคะสามารถเข้ามาใน TWITTER เนี่ยแล้วก็กดคลิกลิงก์ตรงนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเรารับไปแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ แต่ว่าณตอนนั้นนะคะที่เขาแจกฟรีเนี่ยกดเข้ามานะคะ มันจะมีปุ่ม buy ให้ทุกคนเนี่ยสามารถกดรับของฟรีเนี่ยได้เลยทันทีค่ะทุกคนก็ถ้าไม่อยากพลาดนะคะ พวกของฟรีดีๆนะคะ ของฟรีมาใหม่หรือว่าพวก bundle หน้าหัว Dynamic Head อะไรแบบนี้นะคะที่มันมาเร่งด่วนเนี่ยก็กดติดตาม TWITTER เอาไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดค่ะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นพวกของฟรีต่างๆนะคะ นี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ หากว่ามีอะไรน่าสนใจเนี่ยเราก็จะมีการแชร์นะคะ เป็นโพสต์ของพวก developer นะคะ พวก UGC creator ต่างๆเนี่ยเอาไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้แบบไม่พลาดข่าวกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ยังไงเนี่ยฝากกดติดตามนะคะ TWITTER ของเราไว้ด้วยนะ แล้วใครไม่อยากพลาดเนี่ยก็มากดติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเนี่ยแจ้งเตือนตรงนี้เอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่าข่าวสารใหม่ๆกันค่ะ ยังไงนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ